โอ้โหออกมาล้อทั่วบ้านทั่วเมืองบอลก็แพ้ พูดว่าไปชนะแมนยูคาบ้านสามศูนย์ก็ไม่ได้เขาไม่นับ <laughs> ตกใจเหมือนกันว่าแพ้แพ้ฟอเรสต์หรือแพ้แมนยู <laughs> แม่งทำสถิติไม่แพ้ฟอเรสต์มาห้าสิบห้าปี ทำลายสถิติเหมือนกันแต่คนละสถิติ <laughs> แมนยู แมนยูแมนยู แมนยู แมนยูอย่าหลอกเลยอย่ามาหลอกมาหลอกฉันเลยฉันกลัวแล้ว ลิเวอร์พูลแพ้ขาบ้านใช่แพ้ฟอเรสต์แมนยู แมนยู กลัวแล้วครับ แมนยู ขอโทษครับกลับบ้านแล้ว